สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ จะมาบอกประโยชน์ของปูนกินหมากนะครับปูนแดงปูนกินหมาก ครับ ก็มันช่วย กันเชื้อรานะครับที่จะเข้าท่อนพันธุ์อ้อยของเราได้ดีนะครับนี่ ปิดไปเลยฮะปิดไปเลย ต่อต่อให้เราตัดท่อนพันธุ์อ้อยเพื่อจำหน่ายหรือเราจะปลูกเอง นะครับเราก็ควรที่จะ แนะนำนะถ้าถ้าจะให้ดีก็ควรที่จะทาปูน ปูนแดงหรือหาน้ำยากันเชื้อราก็ได้ครับ มาทาไว้นะปิดหน้าตรงที่เราตัดไว้นะครับไม่ให้เชื้อราเข้าท่อนพันธุ์ของเรานะครับอันนี้ผมตัดเพื่อ จำหน่ายนะครับ ก็ทาให้ลูกค้านะครับ ส่วน ถ้ามันเยอะจริงๆก็ทาไม่ไหวนะ <laughs> ถ้าเยอะจริงๆก็ไหนไม่เยอะก็พอจะทาได้ นี่ครับปูนแดงปูนกินหมากนะครับของดีประโยชน์เยอะครับเนี่ยถุงละห้าบาท เอามาห้าบาท เนี่ย ห้าบาทนะครับ กันเชื้อราได้ดีนะครับ และใครที่จะใครที่ปลูกเองเพาะเองก็ทา เพราะว่าคนที่จะทานะทามันจะดีเวลาเอาไปลงดินนะครับ เอาไปลงดิน ลงดินปุ๊บมันก็จะ เชื้อราก็จะ ไม่เข้านะไม่เข้าในในตัว เนื้อท่อนพันธุ์ของเรานะครับ อันนี้ท่อนพันธุ์อ้อยสีสำโรงครับรากเยอะหน่อยเพราะน้ำมันท่วมมันไม่ได้แก่นะครับ <laughs> น้ำน้ำมันท่วม ตุ่มรากมันไวครับพันธุ์นี้มันก็เลย รากออกไวเลยรากออกออกมาเลยนะครับ น้ำท่วม